มันหยุดเพราะอะไร
มันไม่มีอินเทอร์เน็ตแน่เลยค่ะ
เพราะอะไร
นั่นสินะ เอ้าแปรงฟัน
เป็นเพราะแล้วมันก็จะมีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร
ไหนลองแปรงฟันให้เสร็จดูสิคะ ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่แค่อมลูก อ้าปากกว้างๆอ้าปากกว้างๆ ไม่ใช่กินยา ชี้ฟัน <laughs>
ว่า อืม
ยังอ้าปาก เก่งมาก เก่งมาก มาขอแปรงก่อนนะ
อ่า ค่ะ
อ๋อเชอรินไม่ดึงของน้องนะคะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาแปรงฟันล่างด้วย ตึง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  อ่ะแลบลิ้น
มันจะมีอินเทอร์เน็ตไหม
ยัง อ่ะ ยิงฟันอย่างนี้อ่ะอ้าปาก
อ้าว
โอเค ไหนมามาแปรงอันนี้ให้ โอ๊ยโอ๊ย <laughs> น้องแปรงของน้องคนเดียว ไม่ต้องแปรงให้เจเจนะ
มันไม่มีอินเทอร์เน็ตเพราะอะไร
เพราะว่ารอให้เราแปรงฟันเสร็จก่อนค่ะ
อืม
<laughs> ของน้องอะเสร็จยัง
แบบ
มันแปรง มันมีอยู่สี่ซี่กอะครับ ไหนมาดูสิ มันมีอยู่แค่สี่ซี่อะ เสร็จยังไหนมาดูสิ ไม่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 